สวัสดีครับกับเกม Cookie Run Kingdom ในหัวข้อตะลุยหอคอยเค้กชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ สำหรับในชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จะเป็นการเปิดหีบนะครับ ส่วนชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสาม และ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จะมีเงื่อนไขเหมือนกันคือห้ามคุกกี้สายป้องกัน และคุกกี้สายเวทมนต์ เมื่อมาถึงชั้นนี้ เลเวลคุกกี้ของตัว damage ควรจะ หกสิบ ทุกตัวแล้วนะครับ ซึ่งจะทำให้ผ่านด่านได้ไม่ยาก ดังนั้นผมจะทำการ speedrun และไปอธิบายอีกทีในชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ
숨어도 소용없어요. 타락한 자여. 물러설 수 없어요. 숨어도 소용없어. 목마르다고. 타락한 자여. 숨어도 소용없어. 목마르다고. 타락한 자여. 물러설 수 없어요. 목마르다고. 까마귀들. 숨어도 소용없어. 물러설 수 없어요. 목마르다고. 타락한 자여. 이걸로 끝이다. 물러설 수 없어요. 목마르다고. 이걸로 끝이다. 숨어도 소용없어. 목마르다고. 이걸로 끝이다. 물러설 수 없어요. 숨어도 소용없어. 목마르다고. 이걸로 끝이다. 물러설 수 없어요. 숨어도 소용없어. 이걸로 끝이다. 목마르다고. 숨어도 소용없어.
ชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ใช้คุกกี้ระดับ Epic ขึ้นไปได้เพียง สาม ตัว และห้ามใช้คุกกี้สายซุ่มโจมตี ดังนั้นจึงไม่สามารถใช้คุกกี้ลูกเกดและคุกกี้แวมไพร์ได้ จริงๆแล้วสามารถใส่คุกกี้ระดับ rare และ common เพิ่มเข้าไปได้ แต่ผมจะลองทดสอบโดยใช้เพียงชะเอม เพสทรี และเพียววานิลา ผลจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
물러설 수 없어요. 최강의 해골이다. 물러설 수 없어요.
최강의 물러설 수 없어요! 타락한 자여.최강의 해골이다! 물러설 수 없어요! 최강의 해골이다! 물러설 수 없어요! 타락한 자여. 최강의 해골이다! 물러설 수 없어요!
เอาละครับ มาถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นรกของจริง ตั้งแต่ชั้นนี้เป็นต้นไปสมบัติจะไม่มีผล ดังนั้นค่าพลังโจมตี พลังป้องกัน และลด cool time ที่เคยได้มาจะไม่มีอีกต่อไป จึงต้องวัดกันด้วยค่าพลังของคุกกี้เพียวๆ หรือไม่ก็ใช้เทคนิคการยื้อเวลาอย่างเช่นชั้นนี้นะครับ ชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก คือชั้นที่เพื่อนๆติดกันมากที่สุดณเวลานี้ สาเหตุก็เพราะคุกกี้ลูกเกดที่เคยพึ่งพาได้ และคุกกี้เพียววานิลาที่เคยเป็นตัวฮิลหลักใช้ไม่ได้ และมอนในชั้นนี้มีความถึกและโจมตีแรงมากทุกตัว ยังดีว่าสามารถใช้คุกกี้ชะเอมเสกลูกมาป้องกันลดภาระให้แทงได้บ้าง แต่เนื่องจากไม่มีตัวฮิลตัวไหนที่สามารถฮิลได้ทัน เราจึงต้องใช้กลยุทธ์ ซี ซี เอสเปรสโซ่ ลาเต้ และเจ้าป่านะครับ รวมถึงการผลักศัตรูให้ออกห่างของเคฟ ซึ่งการวน skill ของคุกกี้ทั้งห้าตัวนี้เป็นจุดหลักสำคัญในการผ่านด่านนี้ เนื่องจากการไม่สามารถใช้สมบัตินาฬิกาลด cool time ได้ ช่วงรอยต่อระหว่าง wave จึงไม่สามารถรี cool time ได้ทัน จึงต้องอาศัยการกด skill เป็นลำดับ เพื่อที่ว่าใน wave ถัดไปจะสามารถกด skill ซี ซี หยุดมอนได้ทัน โดยสรุปแล้วคือการทำให้ damage ของศัตรูมาถึงคุกกี้ของเราได้น้อยที่สุดนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าต้องทำยังไงนะครับ ใน wave ที่หนึ่งเราจะใช้เพียงชะเอม เอสเปรสโซ่ และเคฟเท่านั้นนะครับ เพื่อที่ wave ที่สองเราจะใช้เจ้าป่า stun ในจังหวะแรก และใช้ skill ของคุกกี้อีกสี่ตัวโดยทิ้งช่วงห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที ใน wave ที่สามให้กด skill ของตัวที่รี cooldown เสร็จก่อน จากนั้นกด skill ของตัวที่เหลือห่างกัน หนึ่งถึงสอง วินาทีเช่นเดิม ที่ต้องทิ้งช่วงห่างกันประมาณนี้ เพราะแต่ละ skill จะมีเวลาในการหน่วง monster ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิ ใน wave สุดท้ายแม้แท้งจะตายก็ไม่เป็นไร เพราะ skill ที่เหลือจะดำเนินการต่อไปจนจบนั่นเอง อันนี้จะเป็นการผ่านครั้งแรกเลยค่อนข้างทุลักทุเลหน่อยนะครับ บวกกับเลเวลของเอสเปรสโซ่และลาเต้ยังค่อนข้างน้อยอยู่ ซึ่งหากเอสเปรสโซ่และลาเต้เลเวลตันที่ หกสิบ ก็จะสามารถผ่านได้ง่ายกว่านี้ ชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เงื่อนไขเช่นเดียวกับชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับผม แต่จะง่ายกว่าเพราะศัตรูไม่ได้อึดและโจมตีแรงมากขนาดนั้น ดังนั้นผมจะใช้ทีมเดิมและอาศัยการวนสกิลเช่นเดียวกับชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ
선생님이 하는 거 잘 봐. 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 선생님이 하는 거 잘 봐.
ชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ต้องเปลี่ยนตัวแท้งเนื่องจากห้ามคุกกี้สายป้องกัน แต่ไม่ได้ห้ามคุกกี้สายซุ่มโจมตีแล้ว จึงเปลี่ยนกลับมาใช้ลูกเกดและเพสชี่นะครับ เพื่อเน้นการสร้าง damage หมู่ให้จบไว
숨어도 소용없어. 타락한 자여. 숨어도 소용없어. 타락한 자여. 교단을 위해.
ชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ผมเปลี่ยนมาใช้ทับทิม เพราะรู้สึกว่าใช้ตัวฮิลจะผ่านได้ง่ายกว่านะ
숨어도 소용없어. 타락한 자여.
มาถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ชั้นนี้จะเป็นด่าน พี วี พี ที่ยากที่สุดตั้งแต่เคยมีมานะ เนื่องจากว่าศัตรูใช้สมบัติได้แต่เราใช้ไม่ได้ อีกทั้งยังจำกัดคุกกี้สายรักษาจึงใช้เพียววานิลาไม่ได้ แต่ศัตรูสามารถใช้เพียววานิลาได้ และข้อสุดท้ายห้ามใช้คุกกี้สายป้องกัน จึงไม่สามารถใช้เคฟในการปกป้องแถวหลังจากคุกกี้แวมไพร์ได้ เมื่อรวมกับการที่คุกกี้ของฝ่ายศัตรูมีเลเวลใกล้เคียงกับฝ่ายเรา การใช้ทีม heal เพื่อยื้อเวลาจึงไม่สามารถสู้ได้ค่อนข้างจะแน่นอน จากการทดลองมาหลายครั้ง จึงสรุปได้ว่าทีมที่สามารถชนะได้ต้องเป็นทีม ซี ซี เท่านั้น โดยผมจะใช้คอมโบกล้าหาญเจ้าป่าเพื่อหยุดศัตรู จากนั้นลำดับ skill จะไปต่อที่อัลมอนด์ ลูกเกด และลาเต้ คอมโบนี้จะทำให้ตัว heal แถวหลังตายหมด ที่เหลือก็แค่เก็บตัว damage ให้หมด ทีนี้ก็ไปดูลำดับการออก skill กันได้เลยนะครับ
당신을 체포하겠습니다. 소용없어. 선생님이 하는 건 잘.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับชั้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ในครั้งต่อไปจะเป็นซีรีส์ตะลุยหอคอยครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ โดยเราจะไต่หอไปจนถึงชั้นสูงสุดชั้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สำหรับเนื้อหาในวันนี้หากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ